เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่แฟนๆนางงามเองค่ะต่างก็จับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวของนางงามกัมพูชานะคะอย่างทางด้านพิชชี่นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนค่ะได้มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะต่อทางด้านพิชชี่นะคะแล้วก็นาโนนั่นเองค่ะโดยทางด้านของเพจ Miss Grand Thailand ค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนขอชี้แจงว่าบริษัทนะคะได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีต่อพิชชี่นะคะแล้วก็นาโนค่ะในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะคะแล้วก็การละเมิดสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ทั้งสองบุคคลนะคะได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะซึ่งก็มีเนื้อหาที่ใส่ความบริษัทนะคะแล้วก็ผู้บริหารรวมถึงใช้ถ้อยคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรงค่ะซึ่งบริษัทนะคะขอเรียนให้ทราบว่าหากบุคคลทั้งสองเนี่ยเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายทันทีค่ะและบริษัทนะคะก็จะติดตามคดีจนถึงที่สุดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของพิชชี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอของเจ้าตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับมีข้อความที่เจ้าตัวโพสต์เอาไว้นะคะบอกว่า New Crown Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวรวมไปถึงทางด้านของชาวเน็ตชาวไทยด้วยค่ะคุณผู้ชมที่ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าคนไทยยินดีต้อนรับพิชชี่รีบๆมาและนอกจากนี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของเพจดังค่ะอย่างมาลองดูไทยแลนด์นะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะถึงเรื่องราวของทางด้านพิชชี่อีกด้วยนะคะบอกว่าพิชชี่โพสต์ซ้อมใหญ่รอบ final พรุ่งนี้สิบสองกันยายนพร้อมมงจักรวาลเขมรแฟนๆทางบ้านรอสับเอ้ยรอชมไลฟ์ได้เลยนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าแฟนๆนางงามเองค่ะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายอีกแล้วนะคะบางก็บอกค่ะว่าเอาดีๆจักรวาลเหม็นเมื่อไหร่ที่ก้าวเท้าลงแผ่นดินไทยเหม็นจบเฮบางก็บอกนะคะว่า welcome มงแน่แต่ไม่มาบางก็บอกนะคะว่าขอให้พิชชี่ได้มงนะคนไทยรอต้อนรับอยู่ welcome ขอให้มงนะอยากเจอที่ไทยยินดีต้อนรับ บางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าถามจริงๆนะถ้ามงเนี่ยจะกล้ามาหรอและนี่นะคะก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆนางงามชาวไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะถึงเรื่องราวของพิชชี่ค่ะนางงามจากประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านของพิชชี่ก็กำลังประกวด Miss Universe Cambodia ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่นั่นเองค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าแฟนๆนางงามชาวไทยนะคะต่างก็จับตามองเลยทีเดียวว่างานนี้เนี่ยพิชชี่นะคะจะสามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe กัมพูชามาครองได้สำเร็จหรือไม่นะคะแล้วเธอนั้นเนี่ยจะได้เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชาค่ะมาเข้าร่วมการประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพในปีนี้หรือเปล่านะคะโอ้โหงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งละค่ะ